สวัสดีค่ะพอกันอีกได้แล้วพอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเคชาแนลหนูจะไปส่งไอ้ตุ้ยอยู่จ้ะนี่นะหนูหนูหนูถ่ายคลิปจ้ะหนึ่งหนูจะไปส่งไอ้ตุ้ย
ไปด้วย
ถ่ายคลิปด้วยหน่อยรอเมื่อของโฮมเพิ่นแหม
สวัสดีครับผม ถ้าผมไม่ซักนะผมตีไปเลย
มันใส่อีดีป่ะ
ไม่ได้ซักรู้เหรอ
กลับบ้าไปด้วยพี่
รถไฟไป
ขออนุญาตไล่สดจำไม่ได้นะ
กลับบ้าหนัดให้มั่ง
เดี๋ยวนะวัดอยู่ไกลไหม
เอาเอาแม่งเจอรถเมียไป
ไม่ไกลเดี๋ยวขออนุญาตไล่สดไปนึงนะ
วันนี้เราจะไปส่งพี่ตุ้ยที่วัดนะคะเขาเขาจะเขาจะเอิญยังอะ
ไหนนาดิสเอากุญแจไว้ไหนนาดิสก็ได้
เป็นยังกรอบทรงหนัก
เอ่อเขาไปไปเขาหน้าวะ
ทรงหนักเขาหนัก
เขาจะเอิญยังเขาจะ
แมน
เดี๋ยวทรงหนักเขาหนัก
เอิญยังก่อน
มาแล้วไม่รู้อยู่ไหน
ฮะ อีหยังส่งหนักเขาหนัก
ไปส่งหนักเขาหนักดิ
ส่งหนักเขาหนัก
ไปส่งนาคนอน นอนวัด
เดี๋ยวจะไปส่งไอ้ตุ้ยจะอยู่วัดเดี๋ยวจะไปส่งพี่ตุ้ยกับตอมแล้วก็อ๋อพี่ตุ้ยกับตอม
สอมไม่ได้บวชนะ เอาแล้ว
ไปส่งพี่ตุ้ยแล้วก็ปราบแล้วก็พี่อ่า
ยัก
พี่เปียกนะทุกคนค่ะสามคนมันจะไปส่งสิไปส่งเพันอยุวัดเพันจะไปนอนวัดคืนนี้เดี๋ยวถ้าวันนี้โอ้มาเป็นมื้ออื่นหนูจะหนูจะไปไลฟ์อะไรเนี่ยถ้าเกิดว่ามื้ออื่นอ่ะเพิ่นมาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านก็สิมาใส่บาตรอยู่จ้าแต่ว่าเราต้องรอเบิ่งก่อนเพราะว่าต่างคนต่างบ่ทันได้แน่ใจนะจ้าเราต้องรอท่าเบิ่งก่อนแต่ตอนนี้ถ่ายตุ้ยเทิบรถให้เพิ่นก่อนจ้าเพิ่นบ่กล้าให้ผู้อื่นขับรถเพิ่นเพิ่นย้านรถหัก เพิ่นย้านรถเพิ่นหักเพิ่นบ่กล้าอั่นให้ผู้อื่นขับ
เดี๋ยวไปใส่
ไม่ เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็สิ เอรถเอหยังไง
น่าเดี๋ยวแต่งแห้งให้แต่งแห้งก็
แองเจิล
นี่แหละจ้ะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไปส่งพี่ตุ้ยที่วัดนะทุกคนค่ะ วันนี้อ่าพี่พี่ๆทีมตากล้องหนูขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ พี่พี่ๆทีมตากล้องเพิ่นมากินข้าวแรงน้ำจ้ะเพิ่นมากินข้าวแรงน้ำกับพรุ่งนี้พี่พี่ๆทีมตากล้องจะมาตั้งโต๊ะช่วยนะทุกคนค่ะ
ไม่เล่นกับแมวแล้วเหรอ
คืนนี้ก็ได้ค่ะแม่ไม่เป็นไร พี่พี่ๆเพิ่นมากินอ่าเพิ่นมากินข้าวแรงน้ำจะได้หมูกระทะ ได้หมูกระทะนะครับพี่พี่ๆเพิ่นมาไอพี่จะอยู่หอดงานมืออื่นเป็นบ่จ้ะมืออื่นหรือมือฮื้อเพิ่นเพิ่นสิอยู่อ่า ประมาณเพิ่นเพิ่นมาซอยงานนั่นล่ะจ้ะมื้อนี้เพิ่นก็มานอนนอนคืนอยู่อ่าแถวๆบ้านไอ้ตุ้ยนี่ล่ะจ้ะเพิ่นที่จะมาซอยงาน เพิ่นมาซอยงานแล้วก็มากินข้าวแลงอยู่นี่จ้ะแล้วก็สิไปส่งไอ้ตุ้ยนำกันจ้ะเพิ่นก็สิพาไปส่งไอ้ตุ้ยนำกัน พี่ๆเพิ่นน่ารักนะคะ ทุกคนค่ะพี่ทีมตากล้องทีมไรเพิ่นเป็นกันเอง เดี๋ยวไปส่งพี่ตุ้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ อ่า อืม พี่ พี่อีทพี่อีทแล้วก็พี่พลอยนะคะเพิ่นอ่า เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆนำเด้อจ้าสู้ๆนะคะ หายไวๆหนูขอให้พี่หายไวๆแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ตอนแรกหนูเห็นหนูก็หนูหนูรู้เรื่องหนูรู้เรื่องหนูก็ตกใจเดะบ่มีกะจิตกะใจสิเฮ็ดอิหยังเป็นห่วงเพิ่นก็ส่งกำลังใจให้พี่ๆนะคะ ขอให้พี่ๆหายไวๆ เดี๋ยวก็สิออกไปวัดจ้ะขับรถออกไปวัดเพื่อที่จะไปส่งพี่ตุ้ยนะคะ พี่ๆทีมงานก็สิไปทุกคนเลย ที่นั่งอยู่นี่ก็แม่นเบิดจ้ะนี่ทีมงานตากล้องเบิดเลยเพิ่นพากันมากินข้าวแลง
จะมาที
ไปแล้วนะคะ เดินมาส่งเฉยๆเพราะว่าเรามีรถไปคันเดียวนะคะแต่อยากไปส่ง
โอ้ยอย่าว่าแต่
อุ้ยอันนี้ก็ได้
บรรยากาศก็ได้ครับผม
อันนี้เป็นบรรยากาศ
บรรยากาศอยู่บ้านเนาะเดี๋ยวไปวัดดีกว่า ไปวัดกันดีกว่า
นี่วันนี้นี่วันนี้เงียบ
อย่าทักอย่าทักเด้ออย่าทักนะ
นี่วันนี้เงียบบ่ครับ
เงียบได้บ่ไปเข้าไป
แม่ ลองมึงไป
ไปไปเดี๋ยว
อย่าเอาคนเมาไปเด้อ
เออ
หลวงพ่อสินอนมาแล้ว
เอ้ย
พี่อัพ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปส่งหอดวัด
ไปวัดต้องเอาตารางเมตรไปนำบ่
โอ้โหป้าโตไปวัดเอาตารางเพลงไปนั่
ไปแล้วนะคะ
ป้าสร้างคิดมุกได้แท้คิดได้ไงเนี่ย
อ้าวแล้วแม่กลับพร้อมไผอะ
ต้องอยู่กับเบสได้อย่างเงี้ย
เอ้าขากากลับแม่กะแม่ขากลับแม่กลับนำไผบัดเนี่ย ไปมันไปเบิดบ่
ยังไงกระบะพูดไหมเจ้าไปขับรถ
พี่จะไปบ่พี่อัพหนูไปนำ
ไปต้องไป
ไปต่ำ
ไป
มีรถคันไหนไปเนี่ย
ถ้าเดี๋ยวไปพูดให้กระบะไปนั่งกระบะไปกระบะ
ส่ง ส่งไหนเขาแรก
ส่งหน้าเขานะส่งหน้านอนวัด
มันคือมันคือจังไง
ส่งหน้าเขานอน
สูงหน้าเขาเขาวัดนั่นละ
ส่งหน้า จากบัตร
อุ้ยก็เป็นตาย้านแท้ฮะ
เออ
โอ้เหมือนเหมือนไปได้แล้วเดี๋ยว
แบบนี้เลยเด้อทางนั้นบ่มีอันนั้นไฟอีกความประเด็น
อุ้ย
ฮะอยู่วัดมีไฟปะ
ไม่เป็นไรอยู่หลายคนอยู่
บ่มี
ฮะ
ทางไปวัดบ่มีไฟจ้ะ
แต่ว่าอย่าแกล้งกับพ่อเด้อ
ไม่ไม่ในวัดมีไฟไหมอย่าอย่าสบายใจใหญ่โอ้ยอย่าเห็นจังสีแม่ตายเอาโอ้ยตายโอ
มี
ตอน้นี้เรา
ไม่ใช่ล่ะ
ยฟิลเตอร์อย่างนี้
จะไปส่งพี่ตุ้ยนะคะคือรถมากับพี่พีทีมตากล้อง เพราะว่ารถอ่ารถแม่มันเต็ม
สวัสดีนะ
รถแม่มันเต็มก็เลยขึ้นมากับพี่พีทีมตากล้องจ้ะ
ที่น่ารัก ลูกอยู่แล้วเหรอครับผม
น้องเคส
ขึ้นรถมากับพี่พีทีมตากล้องนะคะ
พูดพูดพูดเอ้าพูดเดียวยัง
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตายคนขับรถตายไปนี่
ว่าเราตัว
แล้วเราเดินทางจากวัดกับบ่ไกลบ้านมาไดดอก
น้ำแม่ดังแดงไปพุ่นปูมาไงพ่อสำเนียงนี่เด้
แต่ว่ามื้อมื้อมื้ออื่นต้องรอติดตามว่า
มีคนนั่งหนาหน้าวัดอะไร บ่
จะได้
โอ้บัตรเป็นมูเลยว่ะ
อ่า
จะได้บุกเข้าไป
เอาเจอปูที่ไหน
มื้ออื่นต้องรอเบิ่งว่า
นั่งเฝ้าหมูกระทะ
เอาติ
เพิ่นจะมาบิณฑบาตผ่านบ่นะจ้ะผ่านบ้านบ่
รับคนน้ำเนื้อมากจากคนนอก
เพราะว่านี่เป็นวันพระ
ว้าย
เดี๋ยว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 
โอ้ย
ถึงวัดแล้วนะคะทุกคนค่ะฮอดวัดแล้ว แม่ขึ้นขึ้นไปส่งอ่า แม่เพิ่นขึ้นไปกราบพระอยู่จ้ะโอ้ยหนูคือมืดแท้ให้หนูหาไฟนำแหน่หนูมืดมากเลย
สองไฟเนี่ยคุณ
มืดตึ๊บ ขอเนี่ย
ไป
เดี๋ยวรับซูเปอร์
เอา
แล้วสิย่านเจ้าของมากกว่า
อัพ ที่จะเข้ามาลาท่า
ในรายการ คนคนบวชผีความหมาย
อันนี้คือรายการอะไรอะ
คนบวชผี
อะไรสักอย่าง
อันนี้เป็นวัดอะไรเป็นวัดวัดวัดประจำบ้านเราใช่ไหมวัดบ้าน
วัดป่า
เป็นวัดป่าครับ
วัดป่า โอ้ ของแท้ตัวนี้
สิมีสองวัดบ้าน อันนี้บ้านของกรุงสวรรค์สิมีสองวัดมีวัดป่าที่นี่
โอ้นี่ของแท้ต้องอยู่วัดป่า
แล้วก็สิมีอีกวัดหนึ่งอยู่ในบ้านครับ
อ๋อวัดบ้านกับวัดป่า
อืม
แสดงว่าปราสาทก็อยู่นี่
แม่น แม่นครับ
เออ
นั่นปราสาทอยู่นี่
นี่นะมึงนี่ลางเทื่อเขาเจ้าเอา
ดีนะที่ไม่ไวเท่าไหร่อ่ะ
ฮะเอา
เออ
เอาเรียนยังต่อเอา
เอาอีก
เอาต่อต่อ
ไอ้ไม่มีอะไรหรอกก็
แล้วแล้วบอกว่าหยังก่อนหั่น
เอา
ปราสาท
แต่ขนาดคนถือกล้องเนี่ย
บาซ่า
เออ ยังเอียงวะ
ยังหยัง
เอาไปให้มันสุด
ใจถอดไว้ครับเขา
ไปให้มันสุด
ว่าแม่นใจถอดไม่
ไปไปสุดไหมคุณซูเปอร์อัพคุณจะมากลัวเรื่องอะไรแค่แค่นี้เออ
จะไป ไม่ได้กลัวไม่ได้ว่ายาน แต่ว่าอยากให้น้อง อ่าพักผ่อนนะนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้อะไรคือป่าเร็ว
เออปลาเรือปราสาทนี่ไง
อะไรนะ ดีนะที่มันไม่เร็วเท่าไหร่
ไอ้สีน้ำอย่าให้อย่าให้อย่าให้ขึ้นยังขึ้นไปน้ำหนักเด้ออ๋อไปให้น้องขึ้นไปน้ำหนักเนาะครับ ที่บ้านไม่ถืออ๋อแล้วแต่เปิงบ้านนะครับขอ
ขึ้นไปไส มันน่ะมันอาจจะ
อ่า
แล้วแต่แล้วแต่ละบ้านนะ
แล้วแต่บ้าน แล้ว
ครับ
ครับเป็น
แต่บ้าน
ผมขอบคุณ
แล้วแต่ประเพณี
นับถือ
แม่ๆนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ แต่ว่าแล้วแต่ประเพณีทางบ้านนะครับแต่แต่ละหม่องบ่คือกันเนาะ
แต่ว่าหนูก็บ่รู้คือกันเดะ
ในในเหตุการณ์นี้ก็คือน้องก็อยากมาส่งมาส่งมาส่งกันนะครับ
อ่าหนู
ทางผมก็อยากมา
ในใจคือหนูอยากมาส่งแต่ว่าหนูบ่รู้ว่าเขาเจ้าถือจั่งใดเพราะว่าหนูบ่เคย
น้องน้องมาส่งทางนี่ไหม
แต่ว่าทาง
ไปงานบวช
ทางบ้านอ้ายก็บ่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 ได้ถือแต่ว่าอ้ายก็บ่ได้ยิน
หนู คันเขาเจ้าถือแม่คงสิบ่เอิ้นหนูมานำดอก
แม่นนะมันแล้วแล้วแต่เปิงบ้านนะ
ไม่ก็ส่งอยู่นี่ได้ก็คือไม่ต้องขึ้นไป
ไปเรา เอาแม่ไปทางไหน
ส่งได้
ทีนี้ตุ้ย
น่าศาลา
แต่ต้องไม่ขึ้นไม่ต้องขึ้นไปด้วย
ต้องต้องไปตรงไหนอ๋อเพิ่นเตรียม
ขึ้นขึ้นเทิงศาลาจ้ะ
เอาแล้วเขาเขาว่ามีหยังก่อนตอนมีคนติดตามอันนาคนำผู้ใดเขาเอิ้นอิหยังก่อนมันเป็นน้องเป็นหมู่บ่เอิ้นอิหยังภาษาเขาเขาเอิ้นอิหยัง
เขาเอิ้น อันนี้ผมก็รู้นะเพื่อนมาก
เพื่อนนาค
อ๋อซูเปอร์ซูเปอร์อัพจะอาสา
คนเนี่ยสิหาคนเนี่ยนะน้ำกันนั่นแหละ
โอ้ยไม่ใช่
ใช่ไหม ซูเปอร์อัพ
ย่านย่านที่หลอกเลยเว้ย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเลยต้องมีต้องให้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 อยู่เป็นหมู่นาคย่านนาคแล่นยามคืน
ว่าพี่หลอกของยานมัน
ยังไงยังก็
เฮ้ย
กลัวเขากลัวนาควิ่งวิ่งตอนกลางคืนไงต้องมีคนอยู่เป็นเพื่อน
ได้เฮ็ดหยังอะ
น่าวิ่ง
อืม
ไม่นาคไม่ได้วิ่งนาคเขาเคลื่อนโดยการใช้
ได้เฮ็ดหยัง
ขออภัยนะครับ ขออภัยแม่แต่
อืม
บ่ยันนักยันเล่นนะ
ถ้าได้เปิงบ้านมันก็ เราเราไม่
เออน้ำมีคือหยัง
เฮ้ยอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
ไอ้นี่เนาะ ทางบ้านอื่นเพิ่นถือก็ก็โอเคครับ อันนี้เขาบ่กล่าวลวงนะครับ แต่ในกรณีนี้คือทางพี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นจังซี่นะครับ
กี่ไปไหน
ว่าหา
ช่องไหนนี่
แต่อันนั้นน้องตุ้ยว่าจะไปนั่งสมาธิที่ปราสาทนะ
ๆไม่รู้
ฮะ
น้องตุ้ยไปเข้านาคได้อ่านหนังสือ
ใส่ปราสาทอยู่ไหน ไทยเบิ่งกันไปปราสาท
ไปบ้านเดี๋ยวผม
เฮ้ยพ่อไป
โอ้
สิพาไป
น้ำเด้อ
ยเนาะจะเป็น
ไปบ่ย่างไปตรง
ข่าวเนาะ
เอาย่านอย่างเงี้ยวะเฮียงเหรอ
แถว เมรุ
อ๋อ
โอเคค่ะทุกคนคะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กลับมานะเมื่อกี้ตอนตอนไปประกาศพี่อ่าพี่ที่แต่กล่องเพิ่นจ้ะเพราะว่ารถแม่เต็มขากลับก็เลยกลับ อ่ากลับกับแม่จ้ะเพราะว่ารถว่างแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็สิอ่าเดี๋ยวเตรียม อ่ากางโต๊ะวางเก้าอี้นั่นนี่จัดโต๊ะเตรียมของท่าอ่ารับแขกมื้ออื่นจ้า มื้ออื่นก็สิได้ต้อนรับแขกอีก หาอ่าเสิร์ฟอาหารแนวกินนี่ล่ะจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปไปส่งไอ้ตุ้ยอยู่วัดว่าอาจจะบ่ได้ถ่ายหยังหลายเพราะว่ามันมืดก็เลยอ่า อาจจะบ่เห็นหยังปานใดนะจ้ะโอเคค่ะ คลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีนะคะ